วันนี้ลุงวันจะซ่อมประปานะจะย้ายประตูน้ำนะก็คือจะย้ายไอ้วาล์วปิดเปิด ไอ้ของถังน้ำเนี่ยเพราะปกติเวลาลุงวันเนี่ยเวลาจะทำงานเกี่ยวกับไอ้ปั๊มตัวเนี้ย มันต้องเข้าไปเบียดเข้าไปปั๊มเบียดเข้าไปปิด ไอ้ตัวเนี้ยประตูน้ำ ออกมาทางเนี้ย นะแล้วมันก็แคบเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มีอะไรเพราะว่าตอนหลังลุงวันจะทิ้งไอ้ซิงค์น้ำตัวเนี้ยซิงค์ล้างจานตัวเนี้ยแม่บ้านเขาบอกอย่าเพิ่งทิ้งเลยเสียดายมันก็เลยเอามาไว้พอมาไว้ปั๊บลุงวันก็ต่อก๊อกตัวนี้ ใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นช่องปิดเพราะช่องมันแคบ ทางออกแก้ปัญหาของลุงวันก็คือ จะ ย้ายจะไม่ย้ายอาจจะเอาตัวนั้นไว้นี่แล้วก็จะมาทำประตูน้ำอันนี้ใหม่ของลุงวันมีประตูน้ำสำรองตอนแรกเกือบจะไปซื้อแล้วแม่ดีนะเพราะค้นดูก่อนนะ แล้วลุงวันก็จะมาติดตรงนี้ ไอ้ตรงนั้นก็ปล่อยไว้งั้นลุงวันก็จะไม่ทำอะไรมันอ่ะก็ เปิดไว้ตลอดแล้วมันก็เวลาจะซ่อมเครื่องปั๊มน้ำของลุงวันก็ลุงวันก็จะปิดตัวนี้อย่างเดียวไม่ต้องมุดเข้าไปนะเมื่อก่อนนี้ช่างมาแล้วก็ไม่ได้นึกถึงเพราะลุงวันไม่คิดว่าจะมีไอ้ตัวนี้ไม่คิดว่าจะมีซิงค์น้ำ พอดีซิงค์น้ำมันเหลือลุงวันก็เลย ต้องเอาไว้ เก็บไปใช้อย่างนั้นแหละ เลยกันอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าลุงวันจะทำยังไง ก่อนอื่นลุงวันจะปิดก๊อกน้ำมาก่อนแล้วลุงวันก็จะเลื่อยแล้วก็ตัดอันนี้ใส่ ทำเป็น ไอ้ประตูน้ำอันใหม่นะ ดีกว่า สะดวกไม่ต้องมุดเข้าไปตรงนู้น นะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นลุงวันก็จะวัดไอ้นี่ก่อน จะวัดไอ้ว่าไอ้ตรงนี้ของมันยาวเท่าไหร่เดี๋ยวลุงวันแป๊บหนึ่งนะ ลุงวันก็จะวัดไอ้ตรงนี้นี่ ว่ามันยาวเท่าไหร่แล้วที่ได้ตัดท่อแป๊บได้ง่ายๆ ก็ประมาณ นิ้วกับอีก นิ้วนี่ 1.2 ใช่ไหม อันนี้ทานหมดไปแล้วลุงวันก็เลยใช้นี่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงวันก็จะได้ตัดท่อสะดวกใช่ไหม นี่ประมาณนี้ โอเค ไปดูกัน เครื่องมือไม่มีอะไรเยอะนะลุงวันก็จะมี อันนี้ที่ตัดท่อนี่แต่ไม่ใช่อันนี้หรอก ตัดท่อแล้วลุงวันก็จะมีนี่ลุงวันก็จะมีกาว แล้วก็มีผ้าสะอาดสะอาดสักผืนหนึ่งเอาไปเช็ดแค่นั้นจบ นะครับเอาแล้วไม่รู้ละเนียนาดลงมาแล้วโอเค ไปดูกัน เข้าไปปิดน้ำก่อน ปิดน้ำประตูน้ำ แล้วลุงวันก็จะต้อง ชักปลั๊กออกก่อน เดี๋ยวไฟดูด แล้วลุงวันก็จะปิดน้ำตรงนี้ นี่ปิดน้ำตรงนี้ปิดน้ำออก จากนั้นลุงวันก็จะมาตัดไอ้นี่ มันก็จะ ตัดไอ้นี่ กะว่าลุงวันก็กะว่าจะเอาไว้ตรงนี้แหละ ลุงวันเอาเลื่อยใหม่ดีกว่า นี่นะ นี่หน่อย นี่ เห็นไหม โจ๊ะ นี่ก็จะมีน้ำไหลออกมา ใช่ไหม แล้วก็ ใช่ไหม ก็ เถิบ เห็นไหม อันนี้ ก็ต้องดูว่ามันเข้าไปเท่าไหร่ แล้วจะตัดทิ้งเท่าไหร่ ใช่ไหม นี่ฮะประมาณนี้ อันนี้ก็อย่าผีผามตัดนะถ้าสั้นไปแล้วเป็นเรื่องเลย ใช่ไหมก็ต้อง กะดีๆเดี๋ยวไว้อาทิตย์สองอ่ะ นี่ประมาณนี้ ใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้นี่ ก็ประมาณ นี่แหละก็โอเค นะ ก็ โอเคอ่ะ ให้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนพอนี่ เห็นไหม โชกเข้าไป แล้ว ถัดมา มันก็เจอมานี่ โอเคเอาแค่นี้ โอเคอ่ะ ลองดูอ่ะ พอมาตรงนี้ปั๊บ นี่โอเคได้ ก็ต้องคอย ต้องใจเย็นนะเนี่ย เพราะมันทำงานที่แคบ นะ โอเค ได้นี่ได้ โชกเข้าไป ก็เช็ดให้สะอาด ใช่ไหม ไม่ให้มีน้ำ ไหล นี่ ตรงนี้ก็ เช็ดตรงนี้ด้วยเพราะมันจะมีเศษไอ้นี่ไง เศษไอ้ เดี๋ยวจะเข้าไปในเครื่อง ใช่ไหม โอเคนี่ เศษไอ้ตรงนี้ก็เช่นกัน เราก็เช็ดไม่ให้เศษมัน นี่ไง ไม่เศษมันเอาของมันหน่อย ใช่ไหมแล้วก็ พยายามนั่นให้แห้งใช่ไหม จากอันนี้เก็บก่อน จากนั้น เราก็เอานี่เข้านี่ไป ใช่ไหม โอเค แต่ก็พยายามให้มันถึงไอ้ตรง นั้นมันใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็ ต้อง เปิดไอ้นี่ไป แกะนี้ก่อน ต้องใจเย็นทำงานอย่างนี้ ใจร้อนไม่ได้ หรือนี่ ใจร้อนเดี๋ยวจะ เจ๊งซะ ขั้นต่อมาเราก็ เอานี่ ทาข้างในนะที่จริง ช่างเขาก็บอกไม่ให้ทาตรงนี้นะ ก็ไม่รู้อ่ะ ตัวก็ ทา ทั้งสองข้าง ใช่ไหมทั้งสองด้าน เพื่อจะได้ไม่มีปัญหา ที่จริงเขาไม่ใช่มือนะ แต่มันใช้มือไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ล้างอ่ะ ใช่ไหม จากนั้นลุงมันก็ ใส่ไปนี่ นี่ไง นี่ไงเสร็จแล้วลุงมันก็ ใส่ไปนี่ แล้วก็พยายามดึงมันให้สุด ฮึบ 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 ดึงมา ฮึบ เรียบร้อย เนี่ยเอาไว้ใช้ครั้งต่อไป ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ให้เดี๋ยวปล่อยให้นี่มันแห้งสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าปล่อยให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่ง แล้วลงมาปิดก่อน ปล่อยให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวก็เปิด ด้านนู้นมา นี่ก็ เป็นงานประปาง่ายๆของลุงวัน ส่วนใหญ่ถามว่าต้องทำเองไหมก็ทำเองดีกว่าบางทีเราช่างเขาก็ไม่ว่างบางทีงานเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่มา ถึงแม้เราจะให้เงินเขาบางทีเขาไปเห็นเงินที่มากกว่านั้นก็เข้าใจเขานั่นแหละ อันไหนที่พ่อบ้านแม่บ้านเรียนรู้ ด้วยตัวเองแล้วก็ทำเองได้นะจะดีกว่าช่วยเหลือตัวเองดีกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ยกเว้นของบางอย่างที่มันต้องเกี่ยวข้องอันตรายอย่างนี้เราก็ไม่ต้องทำนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ